อีก64อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
64ผ่าอีกรอบหนึ่งแต่เป็นผ่าเล็กๆผ่าคือสะกิด
ค่ะ เออ
เอาถุงน้ำมันในเนี่ยมันอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
น้ำตามันก็จะไหลออกมาอะไรประมาณนี้แล้วก็มา65มั้ง 65ใช่ครั้งหนึ่งแค่4
อ่าฮะ ค่ะ
ครั้งที่ป้าผ่าตาแล้วหมออ่ะคราวที่ไปเที่ยวที่แล้วก่อนที่ว่าจะนัดเที่ยวเนี้ยก่อนเลยอะรู้สึกจะเป็นเดือน
อ่าฮะ
ธันวาปีที่แล้วใช่ไหมหมอบอกว่าหมอจะเจาะดูอีกรอบนึงเพราะว่า มันอุดตันมาก
อืมหมอบอกว่าตรงท่อน้ำตา
อ่า ใช่มันอุดตันเยอะ
มันอุดตัน
แล้วเส้นเลือดมันไม่ขยายเส้นเลือดใช่เส้นเลือดมันไม่กระจายเลยอะว่าอย่างเงี้ยแล้วถ้าป้าเครียดอะไรมากๆความดันตามันจะสูงมันอันตราย
เส้นเลือดก็ไม่ขยายด้วย ค่ะ ความดันตาก็สูง
ว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันอันตรายดีนะป้าไม่มีเบาหวานอะไรเขาก็บอกงี้ใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นยังไม่สะกิดดีกว่าเขาว่างี้นะเดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่ง
อืมค่ะ อืม ค่ะ
วันที่2
ค่ะ
ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็แต่ จากวันนั้นที่กลับมาแล้ว ก็คือไม่เท่าไหร่ก็มาทานนี้เนี่ย
ค่ะเทพาดล
เทพดลเนี่ย
ค่ะ
แล้วถึงวันที่2ถึงไปนี่แหละ
ค่ะ ทานเทพาดลอยู่ ระยะเวลา กี่เดือน
ที่ไปหาหมอเหรอ
ใช่ค่ะถึงได้รู้ถึงป้าหนิงถึงรู้ว่า
ก็น่าจะประมาณ
สายตาเราดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไป
ขวดที่3หมดน่ะแล้วก็จะเริ่มขวดที่4น่ะแล้วมัน
ขวดที่สาม กำลังจะขึ้นขวดที่สี่
ก็เริ่มแบบว่าเอ้ย ฉันเห็นโทรศัพท์แล้วว่ะเห็นในอะไรไลน์อะไรเงี้ยก็เห็น
เออ ค่ะ
เฮ้ย ตัวนี้ดูได้แล้วอ่ะแต่คือพิมพ์ไม่ได้แต่ตอนนั้นดูไม่ได้เลย
ก่อน ก่อนหน้า ก่อนหน้านี้คือมองไม่เห็นตัวหนังสือเลย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยหน้าอาจารย์ยังไม่เห็นเลยเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นแล้วก็เริ่มเห็นแบบเห็นก็วันนั้นไป
อืม อืม อืม
จำได้ไหมที่ไป
สถานี
อ่า
ครั้งแรกงานสถานี
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ไม่ตอนนั้นยังไม่ได้ทานไม่ใช่หรอ
ตอนนั้นยังไม่ได้ทานใช่
ไม่วันที่ไปปล่อยปลา
อ่า
แล้วคุณย่าต้นน้ำนั่งอยู่
อ่าอ่าค่ะ
แต่วันที่31ป้าเจอแล้วแต่ป้าได้ยินแต่เสียง
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนั้นวันที่จะไปปล่อยปลาคุณย่านั่งอยู่หน้าสถานีก็อ้าวนั่นคุณย่าต้นน้ำนี่
<laughs> เห็นแล้วเห็นคุณย่าแล้ว
คือเห็นหน้าเขาใช่เห็นหน้าเขาอะเอ๊ะทำไมเห็นหน้าเขาได้อะไรประมาณนั้นคือเริ่มมีสายตานั่นขึ้นวันนั้นที่สังเกตดูแล้วก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จะพยายามดูอะไรที่ว่าในบ้านเราจะสังเกตว่าเฮ้ยตัวนี้ยังขวดไอ้เนี่ยเราอ่านนะเราเห็นแล้วขวดโค้งอะไร
ที่ป้าบอกว่ามองไม่เห็นเนี่ยมันเป็นสีดำหรือว่ามันเป็นมัวมัวคะหรือว่ามันเป็นฝ้าฝ้าที่ว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่เห็นนะมันเป็นยังไง
มันเป็น เหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนดวงดาวลอยอยู่ในลูกตา
อ๋อ
นั่นแหละ
คืออันนี้คือคนต้อหินเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือน ใช่ใช่
อ๋อดาวเป็น
เหมือน มันจุดอะไรให้เราเห็นเป็นจุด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 
อ๋ออ๋อค่ะเข้าใจเข้าใจ
ในตาเงี้ยเหมือน แล้วมันก็จะมีเส้นเหมือนวุ้นอ่ะเหมือนแล้วมันก็จะถ้าไม่รีบนั่นนะ
อ๋อ
มันจะลางไปเรื่อยเรื่อยแล้วมันก็จะนั่นมันจะแล้วทีเนี้ยวันนั้นไปเมื่อวันที่สองไป
อืม ค่ะ ค่ะ
มี
สองที่ผ่านมาคือ2 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้
ใช่ใช่ใช่หมอก็เลยบอกว่าอ้าว ป้าทำไม ตาป้าความดันมันลดได้ยังไงเยอะจัง
เออความดันตาลดลง
ปกติความดันขึ้นสูงสูงมากความดันป้าเนี่ยหมอตกใจทุกทีเวลาไป
ค่ะ ไปตรวจทุกครั้งก็จะเป็นความดันตาสูงแล้วก็จะทำอะไรไม่ได้ทุกครั้งที่ผ่านมาแต่ว่าหลังจากทานเทพาดลไปแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยวันที่2กรกฎาคมที่ผ่านมาหมอบอกความดันตาลด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ทำไม่ได้ใช่ ใช่แล้วเส้นเลือดมันขยาย
เส้นเลือดขยายด้วย
แล้วหมอ ว่าเมื่อ หก หก หกสามมั้ง
ค่ะ
ป้าจะขอหมอเปลี่ยนเลนนี่แหละหมอบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้
เมื่อปี 63 อ๋อเมื่อปี63ป้าจะขอเปลี่ยนเลนแต่หมอบอกเปลี่ยนไม่ได้เพราะอะไร
ใช่ ใช่เพราะว่า ใช่ทุกคนพูดนี่บอก เพราะว่า ตาป้ามันเสื่อมแล้ว
อ๋อมันเกินเยียวยา
แต่ ใช่ใช่มันเสื่อม
อืม อืม
ที่ว่าอะไรนะเขาอะไรเขาเรียกกระจกตามันเสื่อม
ค่ะกระจกตาเสื่อม
แล้วถ้าเอาเลนนี้ไปใส่อ่ะมันจะไอ้นี่กันอะไรประมาณแบบนั้นนะของ
อ๋อนั้นในตอน63เราก็รู้สึกว่าเราหมดหวังไหม
ใช่ เราไม่มีหวังละเราก็
ไม่มีหวังเลยเนาะ
ลูกลูกก็บอกว่าแม่ไม่เป็นไรหรอกก็อยู่ไปธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่หมอบอกว่าแต่ถ้าเปลี่ยนอ่ะมันก็จะนั่นขึ้นมาอีกหน่อยนะเขาก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม
เออ อืมอืม พอวันที่สองที่ผ่านมาที่ป้าได้ยินหมอพูดแบบนี้ว่าป้าโอ้ป้า ความดันตาดีแต่ความดันตาลดแล้วก็ หลอดเลือดเส้นเลือดขยายแล้วหมอพูดอะไรกับป้าอีก
ก็บอกว่าให้อ่ะให้ป้าดูแลตัวเอง ช่วงเนี้ยดูแลอย่าไปคิดนู่นคิดนี่อะไรมากเผื่อมีโอกาสได้เปลี่ยนเลนนะแต่ว่า
อ่า
เลนเนี่ยจะบอกให้นะป้าใช้สิทธิ์มันก็จะเป็นเลนที่ว่าคือเหมือนแว่นอะเราตัดได้ราคาถูก
เออเออ
แต่มันก็จะมีเลนที่ชัด
ค่ะ
ที่ซึ่งเหมือนคนมีตังค์เขาเปลี่ยนกันนะป้าอะไรประมาณมันมีหลายขนาด
เออเข้าใจเข้าใจ พอ ค่ะพอคุณหมอพูดว่าป้ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนเลนป้ารู้สึกยังไง
อืม ใช่ ก็ดีใจไงดีใจว่าเขาบอกว่าเอาน่ะป้าผมคิดว่า
ค่ะ
มีโอกาสนะแต่ผมก็แปลกใจว่าทำไม เส้นเลือดมันขยายได้ไงทั้งๆที่ป้ามาทุกครั้งผมบอกเอาเถอะทำใจคือหมอจะพูดกับป้าอย่างนี้ทุกครั้งกับลูกเหมือนกัน
เออ อืม ค่ะ ป้าก็ทำใจแล้วด้วยเนาะ
ลูกลูกก็หัวเราะเวลาหมอพูดแล้วหมอจะบอกว่า
เออ
ได้แค่ไหนก็แค่นั้น <laughs> อ่านตัวเลขอ่านตัวเลขพออ่านตัวเลขปกติจะได้สองแถวครึ่งสองแถวกับอีกหน่อย
<laughs> ค่ะ ล่าสุดล่ะ ล่าสุดไปวันที่สองเกือบห้าแถว
ห้าแถวอ่ะสี่แถวสี่แถวอ่ะสี่แถวกว่าแล้วแถวที่ห้าจะได้อีกแค่สองตัวมันเล็กมาก
โอ้ อ่า
หมอจะบอกว่านะ
ค่ะ
ไอ้น้องทำใจเหอะเขา ลูกป้าก็จะยิ้มยิ้มเขาบอกว่าทำใจเหอะ
แล้วล่าสุดเนี่ยป้าไปหาหมอมาแล้วเล่าให้น้องฟังน้องว่าไงมั่งคะ
น้องไปด้วย
อ๋อน้องก็ไปด้วยอ๋อน้องได้ยินแล้วน้องว่าไงมั่ง
น้องไปทุกครั้ง แล้ว น้องก็บอกว่าโอ๊ยเก่งอะแม่ทำไมอ่านได้เยอะอะไรประมาณเนี้ยเขาจะเข้าไปด้วยทุกครั้งเพราะว่าหมอจะคือจะต้องเข้าไปด้วยไงญาติจะต้องเข้าไปด้วยอะไรประมาณใช่
อ่า ค่ะ ค่ะไปฟังพร้อมกับคุณแม่เนาะ อืมค่ะ
แล้วไอ้รูตาเล็กๆเขาจะให้มองแค่เล็กๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้มองผ่านรู เราก็ม เอ้าทำไมวันนี้อ่านเห็นล่ะ ไม่รู้สิหมอว่าไงมันเห็นชัดน่ะก็อ่านตามที่เห็นได้8529อะไรโอ้เก่ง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 อะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่าค่ะ และทีวีมองเห็นไหม
เห็นวันนั้นเห็นป๋อณัฐวุฒิเลยเล่นหนังเรื่องอะไรไม่รู้ตอนเช้าบอกโอ้ทำไมป๋อเล่นหนังนะเอาแม่ทำไมเห็นน่ะเมื่อก่อนนี้ตอนที่ว่ายังไม่เสียเยอะอะตอนที่มันแบบผ่ามาใหม่มันก็ยังเห็นแสงเนี่ยพอคล้ายๆว่าพอผ่ามาแล้วมันก็เริ่มจางจางเนี่ยแล้วพอมากินในนี่แหละมันก็เริ่มเหมือนที่เห็นแต่ก่อนเนี่ยหนังแขกแล้วก็เห็นเป็นรูปคนอ่ะใช่
<laughs> เออ ค่ะ ค่ะ เริ่มเห็นละตอนนี้เราเริ่มเห็นละ
ตอนนี้ป้าคิดว่าถ้าเราลองนั่นไปอีกสักพักนะมันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้ป้าได้ฝากกับ คนที่มีอาการเหมือนป้าเนาะก็คือ
คือป้าอยากจะบอกไงนะ
ต้อหิน และมีต้ออะไรอีกนะต้อกระจกซ้อนมาอีก
ไม่ใช่
นอกจากต้อหินแล้วมีต้อกระจกซ้อนมาอีก
พอไปผ่าต้ อหิน ติดกันเลยนะผ่าต้อหินแล้วก็พอไม่กี่วันก็ไปผ่าต้อกระจก
อืม อืม อืม
แต่ถามว่าเขาดูแลดี
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลที่ป้าไปทำอ่ะเขาดูแลดีมาก
ค่ะ
แล้วเครื่องมือเขาทันสมัยแล้วไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแล้วก็แบบแต่ว่าเบื่อตอนที่เอาคุมโปงอ่ะ
อ่า อืม
มันต้องอย่าไปทรมานแบบนั้นเลย
ค่ะ
รักษาตารักษาอะไรด้วย
ค่ะ
นี่จ้ะเพราะว่าอะไร
ก็เราก็ต้องดูแลทั้งสองทางเนอะดูแลอยู่กับคุณหมอ
ใช่ ป้าอยากให้ทุกคนน่ะที่ว่าไม่จำเป็นว่าต้องวัยป้านะ
อืม
คืออายุน้อยๆก็เหมือนกัน
ค่ะ
เด็กตัวน้อยๆยังเป็นในต้อหินน่ะ
ค่ะ
เป็นได้ทุกคนนะ
ค่ะ
แต่การถ้าคนที่จะเจอต้อหินเนี่ยมันจะเจอต้อกระจกก่อน
ค่ะ
แต่ของป้านะมันไปเจอต้อหินก่อนนะ
ป้าเนี่ย ป้าอยากจะแนะนำอะไรเขาอยากจะบอกอะไรเขา
ก็คืออยากจะบอกว่าให้ดูแลดวงตาให้ดีที่สุดมันเป็นดวงตาที่ว่า
อืม
ถ้าเราไม่มีเนี่ยมันแย่มากเลยไปไหนก็ลำบากอะไรช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ และคาวตองเทพาดลนี่มันกินดีแบบไหนยังไงถ้าเกิดคนที่เป็นเหมือนป้าเขาอยากจะโทรมาคุยได้ไหม
ได้
ได้นะป้ายินดีแนะนำเขาเนาะค่ะเบอร์โทรป้าเบอร์อะไรคะ
ได้ก็ได้ 063
063
อะไรนะ995
995
8488
8488 063 995 8488 เบอร์โทรป้าหนิงนะคะโทรมาถามป้าหนิงได้ว่าจะเออจะดูแลตัวเองยังไงกินแบบไหนยังไง
โทรมาถามได้เลย 88 ค่ะ ค่ะ แต่ ว่าบอกเลยนะบอกเลยเรื่องตานี่เป็นอะไรที่ อวัยวะที่สำคัญที่สุดกว่าตรงอื่นนะป้าพูดจริงๆจริงๆนะขาแข้งอะไรมันก็ยังปวดมันก็ยังทรมานไม่เท่ากับตานะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนที่เวลามันเป็นใหม่ๆเนี่ยต้อหินเนี่ยมันจะปวดที่ทรมานมาก
อืม
ปวดจริงๆถ้าใครไม่เจอแล้วโอ้โห
ไม่รู้อืม
ไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นนะเชื่อป้าเถอะดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนเนี้ยอย่าให้ถึงอายุขนาดป้าเลย
อืม อย่าปล่อยให้มันเป็นเนาะเพราะมันเป็นแล้วมันจะแก้ไม่ทันเนาะ
ใช่ ใช่ เมื่อวันที่ไปเมื่อวันที่2เนี่ยมีผู้หญิงคนนึง
แล้วสำหรับป้าแล้ว ป้าอยากจะให้ป้าพูดสั้นๆค่ะว่า ป้ารู้สึกยังไงกับเทพาดล
ก็ดีไงดีมากไงดีจนแบบไม่รู้จะเอาคำไหนพูดอ่ะมันดี
ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ สิ่งที่ป้าได้จากเทพาดลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวเข่าเนาะทิ้งไม้เท้า
โอ้ หัวเข่าการขับถ่าย
อืม การขับถ่ายหัวเข่า
มือนิ้วชาเนี่ยทุกอย่างในร่างกายตอนนี้ร่างกายป้านะ
ค่ะ
บอกตรงเมื่อก่อนเที่ยวแรกที่มาหาน่ะเหลือ40นะอายุอะตอนนี้เหลือแค่28นะบอกให้แข่งกันไหมล่ะวิ่งแข่งกันไหมล่ะโอ้ถ้าตาหายนะ
ค่ะ
แต่ถ้า
โอเคเดี๋ยวถ้าตาหายนะเดี๋ยวจะมาวิ่งแข่งกับป้าหนิงเดี๋ยวพวกเราติดตามนะคะว่าอาจารย์จะมาวิ่งแข่งกับป้าหนิงเนี่ย
อืม
รอติดตามชม EP หน้า
อ๋อ
นะ
บอกลุงเพชรเลยบอกมาวิ่งแข่งกับป้าหนิงเออลุงเพชรน่ะ
อ่า อ่า
ไม่รอดหรอก
อ่า
ถ้าวันที่9วันที่9นะ